ดูราคาเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำบ้านเรากันหน่อยค่ะ วันนี้ทองบวกขึ้นมาได้นะคะ ห้าสิบ บาท ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออก สามหมื่นสองพันห้าสิบ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณขายออก สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ พูดคุยกันกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภานะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
อยากให้พี่เก๋ช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยค่ะ สัปดาห์นี้ประชุมธนาคารกลางหลายแห่งเหลือเกิน จะมีผลต่อการเหวี่ยงไหวของราคาทองคำในลักษณะไหนประเมินยังไงคะ
ค่ะ ก็ประชุมเฟดนะคะ อี ซี บี แล้วก็ บี โอ เจ เริ่มจากเฟดก่อน เข้าใจว่าก็คงขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคงไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาดแหละนะคะ
ค่ะ
อี ซี บี ก็เหมือนกัน น่าจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน บี โอ เจ เนี่ยคงไม่มีผลกระทบเลยนะคะ เขาใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายเป็นพิเศษต่อไปอยู่แล้ว
อืม
ก็ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับดอกเบี้ยเขานะคะ ไฮไลท์คงเป็นประชุมเฟดนะคะ คือขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จะกระทบกับราคาทองคำไหม ที่เกี่ยวว่าเป็นไปตามที่คาดการไว้ก็คงไม่ไม่เซอร์ไพรส์ไม่กระทบนะคะ สำคัญที่คำแถลงประชุมแล้วก็การแถลงของประธานเฟดมากกว่า
ค่ะ
ซึ่งแบ่งเป็นสามกรณีนะคะ กรณีแรกบอกว่าเออไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายทองขึ้นแรงแน่นะคะ มีโอกาสใกล้ๆไป
อืม
สองพัน ดอลลาร์ แต่ว่ากรณีที่สองสมมติขึ้นดอกเบี้ยต่อไปอีกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือล้อไปตาม dot plot นะคะ
ค่ะ
ทองอาจจะลงบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น่าจะขึ้นนะคะ เพราะว่าคงจะมีการพูดถึงว่าเฟดก็คงใกล้จะยุติวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วนะคะ อย่างที่เราพอรับรู้ แต่ว่ากรณีสุดท้ายสมมติหูพูดแนวสายแบบเดี่ยวมาก ห่วงเงินเฟ้อยังสูงอยู่ยังขึ้นดอกเบี้ยต่อไป นี้ทองคงคงลง
อืม
นะคะ ก็คงลงลงแรงเลยนะคะ คือถ้าถามว่าลงไปแค่ไหนนะคะ ยังยังคิดว่าก็คงพันพันเก้าร้อยสี่สิบดอลลาร์อาจจะพอพอรับอยู่
ค่ะ
นะคะ เพราะว่า คือตอนที่ประชุมเฟดครั้งที่แล้วเนี่ย ก็เป็นการปรับประมาณการ dot plot ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยสองครั้ง ตอนนั้นทอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ
อืมแล้วแบบนี้แนะนำนักลงทุนยังไงดีคะพี่เก๋คะ
ยังมองว่าเป็นเชิงบวกมากกว่า
อ่า
นะคะ อาจจะเป็นเอ่อ scenario ที่สองกรณีที่สองก็คงอาจจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ คงใกล้ยุติวงจรดอกเบี้ยค่ะ ขึ้นยังยังคิดว่าก็ก็มีลุ้นว่าทองน่าจะขึ้นนะคะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือถ้าดูตามกราฟิกเนี่ยจะเห็นว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างสหรัฐแล้วก็ของยูโรเนี่ยจะเริ่มแบบแคบลงเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
เคยห่างกันถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่ ตอนนี้ห่างกันประมาณ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอบนี้ก็คงห่างกัน หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นดอลลาร์ยังมองว่าทิศทางน่าจะกลับมาอ่อนค่าลงได้หลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็แข็งค่าขึ้นอย่างมากค่ะ ปีที่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับข้อมูลนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์และความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นจากการประชุมเฟดนะคะ รวมไปถึงคำแนะนำแล้วก็แนวรับแนวต้านสำหรับการลงทุนในทองคำด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ